ช่วงนี้งานเยอะมากเลยค่ะ ทั้งพักผ่อนน้อย นอนดึก ผิวหน้าไม่กระจ่างใส คุณหมอช่วยด้วย
สวัสดีครับหมอจะให้ความรู้เรื่องสารออกฤทธิ์หลักในผลิตภัณฑ์ตัว V-Tox ตัวนี้เนาะตัวแรกเลยที่เป็นสารออกฤทธิ์หลักเนี่ยก็จะคือ Hyaluronic Acid EGF ก็คือ Epithelial Growth Factor 2 ตัวนี้เนี่ยเราสกัดมาจากกระดูกอ่อนของจมูกปลาแซลมอนมา พวกนี้ก็จะมีได้แก่พวกคอลลาเจนแล้วก็พวก Hyaluronic Acid พวกนี้เพิ่มความชุ่มชื้นนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ EGF 2 ก็คือพวกสารสกัดจากพืชต่างๆนะก็จะมีอาหารจระเข้เนี่ยก็ช่วยให้เราให้ผิวชุ่มชื้น ส่วนสารสกัดจากใบบัวบกเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการสร้างเซลล์ผิวใหม่สารสกัดจากพวกราสเบอร์รี่หรือว่าสตรอเบอรี่พวกนี้เนี่ยตัวนี้นี่ก็จะช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระนะครับสารสกัดจากแตงโมเมล็ดแอปเปิลทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสารประกอบหลักที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ
V-Tox Booster Whitening Serum ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ช่วยให้ผิวกระจ่างใส เต่งตึงอย่างเป็นธรรมชาติ แพทย์เลือกแล้วพลอยก็มั่นใจค่ะ